หัวหน้าคะ ทำไมหัวหน้าไปเอาข้าวกล่องมาหมดเลยล่ะคะ ไม่เหลือไว้สักกล่องเลย
นั่นสิครับ บริษัทก็บอกอยู่ว่าเอาไว้ให้คนยากไร้
ก็ใช่ แต่บริษัทไม่ได้ห้ามฉันหยิบนี่ หรือไม่จริง
ใช่ค่ะ ที่เขาไม่ได้ห้าม แต่คนที่เขาไม่มีเงินจริงๆล่ะคะ พวกเขาควรได้รับการช่วยเหลือมากกว่าพวกเราสิ
ก็พวกนั้นมาช้าเอง ฉันมาก่อน ฉันก็มีสิทธิ์ได้ข้าวก่อนนะสิ วันหลังถ้าพวกมันอยากได้ก็ให้พวกมันรีบมา
แต่หัวหน้าก็ต้องแบ่งปันให้คนอื่นก่อนนะครับ
โอ้ยพวกเธอสองคนจะอะไรกันนักกันหนา คนจะทำบุญทำไมต้องกำหนดว่าให้ใคร ใครเอาไปมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
เรียบร้อยแล้วค่ะ บีมตั้งโต๊ะแจกไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า ใช่ค่ะ ตอนนี้น่าจะหมดแล้วมั้งคะ อืม เรื่องนั้นบีมฝากให้คุณจุ๋มเป็นคนแจกจ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
หัวหน้านะหัวหน้าทำไมถึงทำแบบนั้นก็ไม่รู้
ใช่ ฉันละสงสารคนยากไร้จริงๆ แทนที่จะได้ข้าวไปกิน แต่ต้องเดินกลับไปมือเปล่า เพราะโดนหัวหน้ากวาดไปหมด
เออ จะว่าไป นี่ก็จะสิ้นปีแล้ว ไม่เห็นผู้จัดการพูดถึงเรื่องโบนัสเลยเนาะ
เออ จริงด้วย หรือว่าปีนี้โรงงานได้กำไรน้อย พวกเราก็เลยอดได้โบนัส
นั่นสิ ไม่รู้แล้ว ตั้งใจทำงานกันดีกว่าพวกเรา
อืม
คุณจุ๋ม
กล่องนี้ไว้กินตอนเช้า กล่องนี้ไว้กินกลางวัน ส่วนกล่องนี้ไว้กินตอนเย็น ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ฉลาดสมกับเป็นหัวหน้าคนจริงๆ
มีความสุขจังเลยนะคะคุณจุ๋ม
คุณบีม
ไม่ต้องเสียเงินซื้อข้าวสักบาท แถมยังมีเงินก้อนโตไปใช้คนเดียวอีก ชีวิตตอนนี้คงจะมีความสุขมากเลยใช่ไหมคะ คุณจุ๋ม
คุณบีมพูดเรื่องอะไรคะป้าไม่เห็นเข้าใจ
ก็เรื่องที่หัวหน้า เอาข้าวกล่องที่แจกอยู่หน้าบริษัทไปกินเองไงคะ
คุณจุ๋มคงยังไม่รู้สินะคะ ว่าข้าวกล่องนั่นเป็นโครงการของบริษัทที่เอาไว้ช่วยเหลือคนยากไร้ ยังไม่หมดนะคะ เพราะเรื่องที่รุนแรงกว่าก็คือ คุณจุ๋มเอาเงินโบนัสที่ฉันฝากให้พนักงานไปใช้เองคนเดียว
เออ คือ
หัวหน้าทำแบบนี้กับพวกเราได้ยังไงครับ
เออ ฉันขอโทษ ตอนนี้ฉันขัดสนเรื่องเงินน่ะ ก็เลยขอยืมมาใช้ก่อน
มันไม่ใช่ข้ออ้างค่ะคุณจุ๋ม ถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัว แล้วลองไม่คิดถึงแต่ตัวเองดูบ้าง แล้วคุณจะรู้ว่าการแบ่งปันสิ่งเล็กๆ มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในชีวิตใครบางคนได้มากแค่ไหน
ผมเห็นด้วยกับผู้จัดการครับ ความเห็นแก่ตัว อาจทำให้หัวหน้าได้เปรียบในตอนนี้ แต่ความมีน้ำใจจะทำให้หัวหน้ากลายเป็นที่รักของทุกคนตลอดไปนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าทุกคนมีน้ำใจช่วยเหลือกัน โลกนี้คงจะน่าอยู่มากๆ หัวหน้าไม่คิดแบบนั้นหรอคะ
แล้วคุณจุ๋มก็อย่าลืมไปเก็บข้าวของด้วยนะคะ เพราะฉัน ไล่คุณออก
ค่ะ คุณบีม แล้วแบบนี้ ฉันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าห้อง จ่ายค่าข้าวแล้วเนี่ย ฉันไม่น่าไปทำกับคนอื่นไว้เยอะเลย
ผมแบ่งให้ครับ มันอาจจะไม่ใช่อาหารที่เลิศหรูอะไร แต่มันก็พอจะทำให้อิ่มท้องได้นะครับ
เร็วๆดิป้า เดี๋ยวผู้จัดการมาเห็นก็โดนกันหมดหรอก
เอาลูกเอา
น่าอีทเวอร์อะ
นี่ พวกเธอสองคนทำอะไรกัน ฮะ
ผู้จัดการ
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้ซื้อของนอกโรงงานกิน อยากโดนหักเงินกันเหรอ
แต่วันนี้พวกเราอยากกินส้มตำนี่คะ ไม่มีส้มตำร้านไหน อร่อยเท่าร้านป้าแล้วค่ะ
ใช่ครับ พวกเราเบื่ออาหารในโรงงานก็เลยอยากหาของแซ่บๆกินบ้างอะครับ
ไม่ได้ ต้องกินข้าวที่ขายในโรงงานเท่านั้น กฎก็ต้องเป็นกฎ ห้ามแล้วก็อย่าทำ อย่ามาอ้างนู่นอ้างนี่ ฉันไม่ชอบ เอามานี่ ขัดคำสั่งฉันดีนะ ไม่ต้องมีใครได้กิน ฉันจะเอาไปทิ้ง
ผู้จัดการ
ครั้งหน้าอยากให้ฉันเห็นอีกมันไม่จบแค่ยึดของแน่ ถ้าอยากลองดีก็เชิญทำกันได้เลย
ผู้จัดการ ส้มตำอ่ะ สุดท้ายก็ต้องมาจบที่ข้าวโรงอาหารเหมือนเดิม
ขายให้พนักงานแท้ๆแพงแพง ข้าวผัดอะไรก็ไม่รู้จานละตั้งแปดสิบสู้ส้มตำร้านประจุมก็ไม่ได้สักนิด
ทำไงได้อะเราก็ทำได้แค่ทนกินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆขัดคำสั่งก็ไม่ได้
โอ้ยเบื่อ อยากกินส้มตำเว้ย
ก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย ถึงว่าสองคนนั้นแอบไปซื้อกัน นี่ป้าเข้ามาได้ยังไงเนี่ยนี่มันพื้นที่ส่วนบุคคลนะไม่ใช่ใครจะเดินเข้าเดินออกยังไงก็ได้
เออ ป้าปวดท้องก็เลยจะมาขอเข้าห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำอยู่ไหนจ๊ะป้าไม่ไหวแล้วปวดหนักมากเลย
ไม่ได้ ไปเข้าที่อื่นแล้วก็รีบออกไปเลยนะอย่ามาทิ้งเรี่ยราดแถวโรงงานฉัน
ป้าขอเข้าไม่ได้เลยเหรอหนู แค่แป๊บเดียวเอง
โอ้ยบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ไงไปออกไปเลยนะนี่มันทำตัวยุ่งยากแถวนี้
จ้าจ้าจ้าป้าไปแล้วหนูป้าไปแล้ว
ยังจะมองอยู่อีก
ไปแล้วจ้าไปแล้ว
หงุดหงิดเจอแต่พวกคนแปลกๆ คุณชัดเอาเอกสารมาให้ถึงที่ต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สำคัญมาก ลองเปิดดูสิครับ รับรองคุณต้องอึ้งแน่นอน
เอกสารเลื่อนขั้นหรือเปล่านะ
หนังสือเลิกจ้าง คืออะไรคะคุณชัดบีมยังไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยอยู่ๆจะมาทำแบบนี้กับบีมได้ยังไง
เลิกจ้างเลยเหรอ ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลยอะ
นั่นน่ะสิ คุณชัดต้องไปรู้อะไรมาแน่ๆ
ตอบบีมมาสิคะคุณชัดบีมทำอะไรผิดทำไมถึงต้องมาเลิกจ้างกันแบบนี้แถมยังไม่แจ้งล่วงหน้าอีกมันไม่มากเกินไปหน่อยหรอคะบีมสามารถฟ้องกรมแรงงานได้เลยนะ
มากไปเหรอ มันไม่มากไปหรอก ถ้าเทียบกับสิ่งที่เธอทำ
ป้า ที่ป้าพูดหมายความว่ายังไง ฮัลโหล ฉันเองนะ ฉันจัดการบางส่วนให้แล้ว ต่อจากนี้ทุกอย่างก็จะเป็นใจให้เรา ดี ยังไงพวกมันก็ต้องมากินข้าวในโรงอาหารนี่แหละ เพราะฉันสั่งห้ามไว้แล้ว แล้วก็อัพราคาเป็นสองเท่าตามที่ตกลงกันไว้นั่นแหละ เออ แล้วก็อย่าลืมเอาเงินส่วนต่างมาให้ฉันด้วยล่ะ และที่สำคัญ ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด นี่ป้ากล้าแอบฟังฉันคุยโทรศัพท์เหรอ
ถ้าไม่แอบฟังแล้วจะรู้เหรอ ว่าเธอแอบทำเรื่องบ้าๆอะไรไว้บ้าง
แบบนี้นี่เองหัวหน้าถึงได้บังคับให้พวกเรากินแต่อาหารในโรงงาน
ใช่ พวกเราก็สงสัยมาตั้งนานแล้ว ว่าแค่ไปกินข้าวข้างนอกทำไมถึงต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นด้วย
ที่แท้ก็กลัวว่าถ้าเราไปกินอาหารข้างนอกแล้วตัวเองจะเสียผลประโยชน์นี่เอง
อืม แถมยังตั้งราคาอาหารแพงหูฉี่อีก โคตรผูกขาดเลย
เออ คุณชัดคะคุณชัดอย่าไปเชื่อป้านี่นะคะ ป้าแม่ค้าส้มตำก็สร้างเรื่องมาแกล้งบีมค่ะ
ผมไม่เชื่อไม่ได้หรอกครับ เพราะนี่คือคุณจุ๋มเจ้าของโรงงานนี้
ฮะ เจ้าของโรงงาน แล้วทำไม ถึงว่าเป็นแม่ค้าขายส้มตำได้ล่ะคะ
ฉันก็แค่อยากจะรู้ว่าที่พนักงานร้องเรียนเรื่องค่าอาหารในโรงงานแพงมันจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้มันชัดเจนแล้ว ว่าคนที่ฉันเลือกให้ขึ้นเป็นหัวหน้า คือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด
และตอนนี้แม่ครัวที่ร่วมมือกับคุณบีมก็รับสารภาพและถูกไล่ออกไปแล้วนะครับ
เธอจะเลือกปฏิเสธหรือหาข้ออ้างอะไรมาแก้ตัวก็ได้ แต่ว่าฉันก็มีหลักฐานทั้งหมดแล้วเหมือนกัน
ไม่ค่ะ บีมไม่แก้ตัวอะไรแล้วค่ะ บีมขอโทษนะคะบีมผิดเอง บีมขอโอกาสนะคะมันจะไม่มีครั้งที่สองอีกแล้วค่ะ
มันไม่ควรจะมีครั้งแรกด้วยซ้ำ เธอทำให้คนอื่นเสียเปรียบ เพราะการวางอำนาจในทางที่ผิดของเธอคนเดียว อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย
ผู้จัดการขึ้นค่าอาหารเกือบเท่าตัว ส่วนพวกเราต้องอดออม ไม่ฟุ่มเฟือย เพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าอาหารในแต่ละมื้อ
อาหารแพงยังไม่พอ ยังสั่งห้ามไม่ให้พวกเราออกไปซื้อที่อื่นอีก ถูกไล่ออก มันก็สมควรแล้วล่ะครับ
ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษทุกคนเลยจริงๆ
เชิญเก็บข้าวของออกไปจากที่นี่ซะ ส่วนเงินเดือนของเธอเดือนนี้ ฉันจะหักมาชดใช้ในส่วนที่เธอโกงไปทั้งหมด
หักเงินด้วยเหรอคะ โอ๊ย แล้วทีนี้ฉันจะเหลืออะไรกินล่ะเนี่ย
นี่แหละนะ ควรเห็นใจผู้อื่นให้เป็นเหมือนอย่างที่ตัวเองเคยเรียกร้องความเห็นใจจากผู้อื่น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน